นำเสนอโดย Man City Fan Thailand อย่าให้เอาจริง เออร์ลิง ฮาลันด์เบิ้ลสอง แมนซิตี้รัวแซง เอฟ มารินอส มาเตโอ โควาซิชประเดิมนัดแรก แชมป์เจลีกสู้ได้ใจโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสต่อกรอนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แบบสนุก โดยได้ประตูขึ้นนำก่อน สอง ประตู แต่สุดท้ายต้านความร้อนแรงเจ้าของทริปเปิลแชมป์ไม่ไหวพ่ายไปแบบสุดระทึก ขณะที่เออร์ลิงลงสำรองให้กับเรือใบสีฟ้าในเกมอุ่นแข้งปรีซีซั่นแดนปลาดิบ การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรปรีซีซั่นที่สนามเจแปนเนชั่นแนลสเตเดียมประเทศญี่ปุ่น ระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เควิน มัสแครตเทรนเนอร์ชาวออสซี่ของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสรองจ่าฝูงเจลีกหนึ่งเพิ่งพาทีมระเบิดฟอร์มถล่มกลาสโกว์เซลติกทีมดังของสกอตแลนด์แบบขาดลอย หก ประตูต่อ สี่ ในเกมลับแข่งล่าสุด ส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของทริปเปิลแชมป์แดนผู้ดี พาลูกทีมเดินทางมาทั่วเอเชียและเกาหลีใต้ โดยวางคิวเตะไว้ สาม เกม หลังจากจบเกมนี้จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกและแอตเลติโกมาดริดตามลำดับ โดยเกมนี้จัดทีมชุดผสมลงสนามส่งมาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์รายใหม่ลงประเดิมสนามตัวจริงทันที ขณะที่เออร์ลิง ฮาแลนด์มีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรอง ครึ่งแรกเปิดฉากมา สิบ นาทีแรก เล่นกันแบบระมัดระวังกันพอสมควร ก่อนที่นาทีที่ ยี่สิบห้า แมนซิตี้ได้ลุ้นจากจังหวะที่โคลพาลเมอร์ลากบอลมากดเรียดด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลไม่มีน้ำหนักจุนิจิโมริรับเข้าสอง จากนั้นนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด กลายเป็นมารินอสที่พลิกขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะสวนกลับ อันเดอร์ซองโรเปตลากบอลมากดด้วยขวาในกรอบเขตโทษไปติดเซฟสเตฟานออเตกาแต่ปัดไม่พ้นดาวเตะชาวบราซิลตามซ้ำดาบสองไม่เหลือ เท่านั้นยังไม่พอนาทีที่ สามสิบเจ็ด มารินอสขยับทิ้งห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ คัตสึยะนางาโตะหลุดขึ้นมาทางริมเส้นก่อนจะปาดเลียดไปที่หน้าปากประตูให้เคนมัตสึบระยิงปากประตูเข้าไปแบบไม่ยาก แต่กระนั้นอีก สาม นาทีต่อมาตามตีไข่แตกไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง ไคลวอลเกอร์กระชากไปถึงสุดเส้น แล้วจ่ายย้อนกลับมาให้คูเรียนอเวเลสไหลถวายผ่านให้จอห์นสโตนแปเล่นทางด้วยขวาส่งบอลเสียบเสาไกลเข้าไป นาทีที่ สี่สิบสาม จุนอิชิโมริจ่ายบอลหน้าปากประตูพลาดโดนคาวิฟิลิปชกก่อนจะจ่ายให้คูเรียนอเวเลสยืนยิงเข้าไปแบบง่ายๆให้เรือใบสีฟ้าตามตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อสอง ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังซิตี้เปลี่ยนตัวผู้เล่นแบบยกแผงส่งแกนหลักลงมานำโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก่อนที่นาทีที่ ห้าสิบสอง ดาวยิงชาวนอร์เวย์จะแผงฤทธิ์ทันทีด้วยการรับบอลจากฟิลโฟเดนแต่งเข้าซ้ายแล้วซัดบอลเสียบเสาไกลเข้าประตูไป หลังจากนั้นเป็นแมนซิตี้ที่เปิดเกมรุกใส่แบบวันเวย์จนมาได้ประตู สี่ประตูต่อสอง ในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง เอมิลิกลาปอกจ่ายบอลให้โรดี้ลากมาปั่นด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษผ่านมือจูนิจิโมริเข้าประตูแบบงดงาม อย่างไรก็ตามมารินอสไม่ยอมแพ้ง่ายๆไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็น สาม ประตูต่อสี่ จากการจ่ายบอลทะลุช่องมาให้แล้วลากบอลหลบสเตฟานออติก้าก่อนยิงโล่งๆเข้าไป ช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ชูอัลคันเซโลจ่ายบอล killer pass จากกราบขวาไปที่เสาไกลให้ฮาแลนด์สอดมาชาร์จระยะเผาขนให้กับซิตี้นำห่างเป็น ห้า ประตูต่อสาม และจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ หลายชื่อผู้เล่นที่ลงสนามกันในวันนี้ ทั้งฝั่งโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจูนิจิโมริ ในแผงแบ็กโฟริกุมายาเนะ ชินโนสุเกะ ฮานากะ กาลอส เอดูอาโก คาสุยะ นางาโตะ โคตะ วัตานาเบะ สองแนวรับ ทาคุยะ คิดะ คิโตะ มิซุยามะ สามมิดฟิลด์ในแดนรุก มาโกจูเนียร์ โซเซ เอลแบร์ และหน้าเป้า อันเดซองโลเปส ในส่วนขุนพลทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้สเตฟานโอเทกา สามแนวรับ ครายวอลเกอร์ มานิเอลคันจี นาธานาเก สองคู่มิดฟิลด์ จอห์นสโตน มาเตโอโควาซิช สี่แนวรุก แคลวินฟิลิป เจมแม็กอาที แจ็คกิริต โคพาเมอร์ และหน้าเป้า เป็นคูเรียนโอเลสในการออกสตาร์ท เรียกว่าก็ผลงานตามคาดนะครับ เมื่อไหร่ที่เรือเอาจริงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ แล้วแฟนๆหรือครับ ใครที่ได้รับชมผลงานของทัพเรือใบสีฟ้าเมื่อวาน มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่าน คือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน